สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมช่องหวยเด็ดไร้สาระนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยฝันเหมือนเดิม ก็ วันนี้มีเวลาก็เลยไปตอบคอมเมนต์นะคะ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วปังไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบกลับนะคะ บางทีคอมเมนต์เยอะปังอาจจะไม่ได้ตอบอาจจะกดไลค์ให้เฉยๆนะคะ ก็วันนี้มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามา ปังก็ไม่ถือสาอะไรแกหรอก มันก็จริงอย่างแกว่าแหละ แกก็บอกว่า ปังมั่วมากอะไรอย่างเงี้ย ปังก็เลยตอบกลับไปว่าขอบคุณค่ะ ปังก็มั่วแบบเนี้ยมานานมากแล้ว ถ้าคนที่เคยดูคลิปเก่าๆ หรือว่าผู้ติดตามเก่าๆ จะรู้ว่าเมื่อก่อนมั่วกว่านี้อีกนะคะ <laughs> เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้ ตอนนี้คือดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว คือปังไม่ได้ไปหาความฝันหรือโทรไปคุยกับเจ้าของฝันว่าเนี่ยช่วยเล่าฝันหน่อยได้ไหม เอาแบบเป็นเรื่องเรื่องอย่างนั้นน่ะ ปังว่ามัน ปังไม่กล้าที่จะไปขอเขา และปังก็ขับรถไม่เป็นที่จะ ไปหาตัวเลขหรือว่าไปสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ปังก็เลยเลือก คือช่องปังเนี่ยเป็นช่องเล่าหวยความฝัน คือทุกคนต้องเข้าใจว่าปังเล่าหวยฝัน ปังไม่ได้ไปเสาะหาเหมือนคนอื่นเขานะคะ ปังก็ทำได้เต็มที่แค่ตรงนี้เนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ส่วนคลิปเสียงว่าทำไมมันเบา เพราะว่าปังไม่ได้ซื้อไมค์ค่ะ ปังไม่รู้จะซื้อรุ่นไหน ปังเคยไปดูแล้วมัน 7,000 กว่า คือปังทำคลิปมา ปังบอกเลยว่าปังยังไม่ได้จับเงิน 7,000 กว่าเลยนะ 2 เดือนปังยังไม่ได้$100เลย เพราะว่า คนดูคลิปน้อย แล้วก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ไม่ได้ยาวอะไรมาก ปังก็คือต้องลงทุน แต่ว่าตรงนี้ปังบอกแล้วไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัว นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ให้พี่ๆเพื่อนๆเลื่อนไปช่องอื่นได้เลยเนาะ ปังไม่ได้ว่าอะไร ถ้าใครชอบเป็นกำลังใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าแบบคอมเมนต์เป็นกำลังใจเข้ามาได้นะคะ ก็ พูดเยอะและบ่นเยอะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนรำคาญเนาะ มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ ผู้ชายฝันว่ามีคนมาขอซื้อลอตเตอรี่ ผมเป็นคนขาย เขาบอกว่ามีเลข38ไหม ผมบอกว่าเอากี่ใบ เขาบอกมีเท่าไหร่เอาหมด ผมบอกมีอยู่6ใบครับ เขาบอกเอาครับ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าน้องที่เสียแล้วเนี่ย นอนละเมอ เราถามว่า หวยออกอะไรวะ น้องเขาพูด3ตัวกับ2ตัวแต่เขาจำได้แค่3ตัวนะคะ472ต่อมาผู้ชายฝันว่ากลับไปบ้านแล้วพ่อที่เสียเนี่ยเอาลอตเตอรี่มาให้ดู พ่อเสียตอนอายุ51บ้านเลขที่155พ่อบอกว่าดูสิ พ่อถูกลอตเตอรี่2ใบ เลขที่พ่อให้ดูนะคะ39วันนี้จะเล่าฝันน้อยหน่อยนะคะปังเว้นบรรทัดเยอะนิดนึง ลองดู ต่อมาผู้ชายฝันว่า ไปซื้อช้อนกับสามเณรแกขายอันละ29บาท ผมให้30บาทแกทอนมา71บาท เขาบอกเขางงมาก ให้ไป30ค่าของ29แต่ว่าทอน71บาท ต่อมาผู้หญิงฝันว่าหวยออกข้างบน997ข้างล่าง79 3ตัวหน้าหมุน4ครั้งจำได้แค่115นะคะดูประกาศทางทีวีเนาะ มีคนบอกว่าเนี่ย เสียดายเลยซื้อ110ออก115ต่อมาผู้หญิงฝันว่าแมวกระโดดเกาะขาร้อง8998ต่อมาผู้หญิงฝันว่าโดนตำรวจจับเพราะว่าไม่ยอมจ่ายค่างวดรถ ความจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจ่ายหมดไป5ปีที่แล้ว ทะเบียนรถ6003ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันวันนี้ ฝันว่าถูกหวยบิงโกที่เป็นแผ่นๆใช้เหรียญขูด แม่ค้าบอกว่าเราถูก7บาท แม่ค้าส่งเงินให้แบงค์505ใบคือแม่ค้าส่งมาให้อ่ะ 2,500 บาทคือถูก 2,500 เขาบอกจำเลขที่ถูกไม่ได้ ต่อมาผู้ชายฝันว่าไปเจอเด็กผู้ชาย สงสารเลยหยิบเงิน10บาทให้ไปกินขนม ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนเขียนเลขยัดใส่มือให้ เลข168ถ้ากลับหัวมันก็จะเป็น198ถ้ากลับ8เป็น3ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ลองกลับตัวเลขดู ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันว่า มีคนมาเต็มบ้านเลย มีทั้งญาติฝรั่งแขก มาทำสปาเกตตี้ให้กินด้วย เขาบอกว่าไม่รู้จักเลยสักคนมาทำไมกันก็ไม่รู้ บ้านเลขที่นะคะ58บางฝันมันก็ออกหวยรายวันเนาะปังก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นหวยอะไรกันบ้างนะคะ ตรงนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ เพราะว่าปังก็ไม่ได้เล่นหวยรายวันปังเลยไม่ได้เข้าไปดูผลว่ามันออกเลขอะไรนะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าทะเลาะกับผู้หญิงมีอายุ2คน เถียงกันไปมา พวกเขาเนี่ยเอามีดจะมาฟันเรา เขาบอกว่ามีดมีสนิมเขอะมาก ตาเราเนี่ย เห็นเลขที่มีดนะเขาบอกว่าชัดมากเลยเลข17ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นเลขบนป้ายถนนหลวงป้ายใหญ่มาก เขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยเรียงกันลงมาแบบนี้เลย188 188เลข88นี่ก็จะไปตรงกับ ท่านหนึ่งที่ฝันว่าตัวเองเหาะได้แล้วไปเจอแผงลอตเตอรี่ แล้วมีตัวเลขที่ คนอื่นไม่ยอมเอาไม่ซื้อก็เลยช่วยซื้อมาเนาะที่ว่า088 888กับ188 888อุ๊ยปังก็ชอบฝันนั้นน่ะปังชอบมากเลยปังว่าจะไปหาลอตเตอรี่เลข88แล้วพอดีเลขของเจ๊อะไรนะ โอ้เจ๊ฟองเบียร์ไหมที่โดนชนท้ายอ่ะ388ปังก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาลอตเตอรี่88สักหน่อย ต่อมาผู้ชายฝันว่า ขับรถคว่ำตีลังกา 3-4 ตลบ กันชนหน้าหลุด เขาอะแบบ แชทไลน์มาหาแฟนเขาบอกว่าเขาพูดกันน่ารักเนอะบางอ่านยังขำเลยเขาบอกอีอ้วนเมื่อคืนน่ะกูฝันอย่างนี้อย่างนี้เขาบอกนะมึงซื้อทะเบียนรถกูนะมึงซื้อทะเบียนรถกูนะเขาบอกเมียเขาเนาะเขาแชทไลน์คุยกันอะเขาแคปลงบางอ่านแล้วก็น่ารักดีอะ ทะเบียนรถเขานะคะ5910เขาบอกตีลังกา 3-4 ตลบเลย5910ต่อมาผู้ชายฝันว่ามีคนพยายามขโมยรถ ทะเบียนรถนะคะ6301รถโดนหินทุบกระจกหน้าเป็นรอยร้าว เราไปเจอเอากลับมาได้ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าลุงที่เสียมาเรียกบอกว่า ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลข528ให้หน่อย52มันก็ชอบมันเนี่ย ต่อมาผู้หญิงฝันว่าแฟนเนี่ย ขับรถชนคนเสียชีวิตฝันเมื่อเช้ามืด วันนี้เนาะทะเบียน5972ต่อมาผู้หญิงฝันว่า สลากประกาศผลรางวัลข้างบนออก648ข้างล่างออก29ในฝันน่ะเขาพูดว่ากูว่าแล้ว <laughs> เอ้ย29ฝันปังก็ฝันแต่งวดก่อนยังไม่ออกเนาะวันนั้นกลับหัวตัวเลขก็คลิปนี้มีฝันที่เล่าเพียงเท่านี้นะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะอยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนจะได้มีกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ก็ตัวเลขมี มันก็คือเล่าเป็นร้อยเรื่องมันก็มีต้องแบบต้องเข้าบ้างอ่ะ อันนี้มันก็จริงอย่างที่ทุกคนว่าแหละมันก็มี แต่ทีเนี้ยคือปังเล่าเสร็จแล้วให้ทุกคนแคปเก็บไว้ใช่ไหม แล้วทุกคนก็ไปคัดเอาฝันที่ว่าฝันดีๆอ่ะฝันดีๆหรือบางทีปังจะบอกว่า ฝันแบบนี้มันออกนะ ฝันอย่างนี้สวยนะ ปังชอบเลขนี้นะอะไรประมาณนี้คือปังเล่าเสร็จปังก็จะมาคิดวิเคราะห์แล้วก็มารวบรวมความฝัน แล้วก็มาดูว่าตัวเลขอันไหนอ่ะมันน่าจะออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความที่ว่าเราอ่ะทำฝันเยอะบางทีเราก็เขวบ้างอะไรบ้างเงี้ย ก็ บางงวดปังก็บอกถูกเนาะบางงวดปังก็บอกผิดแต่ว่าตัวปังเองอ่ะ ปังถูกมา4งวดติดแล้วแต่ว่า ส่วนมากจะเสมอทุน <laughs> เสมอทุนเพราะว่า เหมือนตัวเน้นมันไม่ได้ออก แต่งวดที่ออก6996อันนั้นได้หลายตังค์อยู่ นะคะ งวดที่แล้วเสียดายถ้ามันออกเป็น539 593อย่างเงี้ยมันก็ได้หลายแสนน่ะแต่พอดีว่ามันออก 9935เนาะ ปังไปเน้นตัวตรงๆกับเต็งหลัง ก็เลยกินแห้ว ถามว่าถูกไหมเสมอตัวค่ะเสมอตัว ก็ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมาเลยเนาะ ก็ใครจะว่าอะไรก็ ช่างเขาไม่เป็นไรถ้าเราเอามาคิดมากมันก็นอยแอบนอย <laughs> มันน้อยใจไม่คิดดีกว่าคนที่ชอบเรามีเยอะแยะปังก็คิดแค่นี้พอเนาะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ